สวัสดีครับ อยู่กับผม Notoshi หรืออาร์มนะครับ วันนี้อาร์มจะพามาติดตั้งตัว LNbits เป็นซอฟต์แวร์ Wallet ตัวหนึ่งที่น่าสนใจเนาะและเป็น Open Source ด้วย เป็นซอฟต์แวร์ Wallet ที่มีฟังก์ชันให้ใช้งานหลากหลายรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็น API ไปเชื่อมต่อกับเว็บ หรือแอปพลิเคชันต่างๆ หรือว่าโปรเจกต์ Open Source ต่างๆ ที่คุณจะ build ขึ้นมาที่ตัว extension ตัวของ LNbits มีให้คุณได้ใช้งานเนาะทำอะไรได้เยอะมาก แต่ต้องบอกก่อนว่าตัว LNbits เนี้ยมันไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะครับ มันเหมาะสำหรับคนที่อยากลองเล่นอะไรเกี่ยวกับ Lightning มากขึ้น มีเครื่องเซิร์ฟเวอร์หรือว่ามี host ที่ host มันไว้ได้เนาะ ก็จะเป็นตัวทดลองชั้นดีเลยที่แบบให้คุณได้เรียนรู้ตัว Lightning มากขึ้น ว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้าง หรือคุณมีคนในครอบครัวแล้วอยากให้คนในครอบครัวใช้ Wallet Lightning ด้วย ก็ตัวนี้ก็จะสามารถทำเป็น Sub Wallet ให้คนในครอบครัวคุณได้ใช้ หรือวงเพื่อนคุณดูแล Backend แล้วก็ให้เพื่อนของคุณใช้ตัว Sub Wallet ที่คุณ build ขึ้นมาได้เช่นกันเนาะ อันนี้คือเป็นรูปแบบการใช้งานของตัว LNbits โอเค ผมจะไม่ลงลึกมากเกี่ยวกับการใช้งานตัว LNbits นะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีติดตั้งตัว LNbits ให้ทุกคนได้ดูเนาะ โจทย์วันนี้ก็คือลง LNbits นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือมันเป็นซอฟต์แวร์ที่เราเป็น wallet เนาะ เราจะใช้ที่ไหนก็ได้ ก็ต้องลงทำให้มันใช้งานที่อื่นได้ด้วย ก็วันนี้จะเลือกใช้ตัวของ Cloudflare Tunnel เนาะ ไม่ต้องยุ่งยากในการ config router หรือไปขอ Public IP ให้วุ่นวายจากผู้ให้บริการ LSP ที่อินเทอร์เน็ตที่เราใช้งานอยู่ในปัจจุบันเนาะ ก็เป็นอีกโซลูชันหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันสำหรับคนที่อยากลองเล่นอะไรมากขึ้นในอนาคตเนาะ ตัว Cloudflare Tunnel น่าสนใจ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะว่าต้องทำยังไงกันบ้าง เข้ามาดูเว็บไซต์ตัว LNbits ก่อนเนาะว่าเนี่ยหน้าตาของ LNbits มันจะเป็นประมาณนี้ อยากให้ทุกคนเห็นภาพหน้าตาก่อนเป็นประมาณนี้ อันนี้คือเวอร์ชันเก่า แล้วก็จะเป็นเวอร์ชันใหม่อัปเดตมา ไม่ได้ต่างจากเดิมมาก แต่มีลูกเล่นให้เราได้ใช้งานเยอะเลย ตัวเนี้ยอย่างที่บอกไปมันเป็น Open Source เราสามารถ build จากตัว source code ของเขาเองได้เนาะที่ GitHub หรือใครอยากอ่าน Document ติดตั้งตัว LNbits ก็ได้ทำไว้เนาะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ต่างๆไว้ใต้ description ให้เช่นกัน วันนี้ผมจะมาสาธิตติดตั้งด้วย Docker เนาะ เป็นวิธีที่ผมใช้อยู่ในปัจจุบันแล้วก็ในการอัปเดตซอฟต์แวร์มันค่อนข้างง่าย จัดการตัวซอฟต์แวร์ได้ง่ายสำหรับผมนะสำหรับคนอื่นอาจจะมีวิธีติดตั้งที่อาจจะเหมาะสมสำหรับแต่ละคนที่ดีกว่านี้เนาะ อันดับแรกครับ เปิด Terminal ขึ้นมา อ่ะ เปิดขึ้นมาแล้ว อันนี้เขาไม่ได้บอกละเอียดว่าต้องทำยังไงเนาะ ก็ผมมี build เป็น image ของ Docker ของผมไว้แล้ว แต่วันนี้ผมจะใช้ตัว image หลักของตัว LNbits เองเนาะ อันนี้ถ้าใครอยากได้ image Docker อันนี้คือของผมเอง ส่วนอันนี้คือของ LNbits เขาไม่ได้เขียน document ไว้ในนี้ เพราะผมจะเขียนไว้ ตัวนี้ ก็สามารถทำตามได้ครับ เปิด Terminal ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งครับ ก่อนที่เราจะเริ่มกันนะครับ อันดับแรกคือคุณต้องติดตั้ง Docker ให้เรียบร้อยก่อนเนาะ setup เครื่องให้พร้อมก่อน สมมุติว่าทุกคนลง Docker เรียบร้อยแล้ว อันนี้ shell เข้าเครื่องที่คุณจะติดตั้งตัว LNbits ได้เลยนะครับ อันนี้ผมจะสาธิตในตัวของ WSL ของ Windows ให้ดู อันดับแรกครับ สร้างโฟลเดอร์ LNbits ครับ สร้างโฟลเดอร์ LNbits เสร็จแล้วเข้าภายในโฟลเดอร์ LNbits ครับ ใช้คำสั่ง cd พอเข้าภายในโฟลเดอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เรามาดู document ที่เขียนกันว่าทำไงต่อ โอเค ดาวน์โหลดไฟล์ .env เนาะ ถ้าเข้ามาดูที่ GitHub ก็จะมีตัวนี้ไฟล์ .env.example ตัวนี้นะครับ ก็ดาวน์โหลดมา อันนี้ผมเขียนเป็น command ไว้ให้แล้ว copy มาวางครับ เปิด cmd ขึ้นมา วางเข้าไปในโฟลเดอร์ตัวนี้ปุ๊บ อ่ะ เรียบร้อย เรา ls เช็คดูว่าไฟล์เข้ามาไหม ls ธรรมดาเช็คไม่ได้ ls t a ปุ๊บ อ่ะ ไฟล์เข้ามาแล้ว เรียบร้อย ต่อไปสร้างโฟลเดอร์เก็บข้อมูลครับ mkdir data เรา ls ดูครับ เรามีไฟล์ 2 ไฟล์เรียบร้อยแล้ว นี่ ต่อไปครับ สร้าง Docker Compose ถ้าสังเกตดีๆว่าใน document ของตัว LNbits เองอ่ะ มันจะเป็น Docker Run เนาะ แต่ที่ผมจะสร้างไฟล์ Docker Compose เพื่อที่จะจัดการตัวซอฟต์แวร์ในอนาคตเผื่อมีการอัปเดต มันก็จะได้อัปเดตได้ง่ายขึ้น สร้างเลยครับ อ่ะ พอสร้าง Docker Compose เสร็จแล้ว ก็ตัวนี้ครับ เป็นตัวอย่าง Docker Compose เนาะที่ผมทำไว้ ก็เอามาวางครับ เปิด cmd มาวางปุ๊บ เปลี่ยนตรงนี้ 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 เป็น เอาของ LNbits เปลี่ยนตรงนี้ เป็นเวอร์ชันล่าสุดครับ ก็จะสังเกตว่าอันนี้เนื้อหาในไฟล์ Docker Compose เนาะ ก็จะมีประมาณนี้ ก็จะเป็นชื่อของคอนเทนเนอร์แล้วก็ชื่อของ image ที่เราจะดาวน์โหลดลงมาในเครื่อง อันนี้ก็เป็นพอร์ตที่เราเปิดเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Data เอาไว้เก็บข้อมูล ตัวนี้ก็ไฟล์ .env เป็นเหมือนไฟล์ config เนาะ ตัวเนี้ยเราสามารถปรับตัวที่เก็บ Data ไว้ได้เนาะ หรือว่าใครที่ถนัดตัว PostgreSQL ก็สามารถปรับเปลี่ยนไปเก็บในนั้นได้ อันนี้ก็คือสาธิตแบบ basic basic เนาะ เพื่อที่จะหลายๆคนจะได้ทำตามได้ เซฟครับ ออกครับ เรียบร้อยแล้ว เรามาเช็คไฟล์กันมั่งดีกว่าว่า มีครบหรือยัง โอเค เรามีครบแล้ว สั่ง run container เลยครับ ปุ๊บ docker run อันนี้คือเขาจะดาวน์โหลด image จาก Docker Hub มาในเครื่องเราเนาะ เรียบร้อยแล้ว เราเช็คดูว่า container run ไหม โอเค run แล้วครับ พอร์ต 5,000 เนาะ เราก็เข้าไปที่พอร์ต 5,000 พิมพ์ localhost port 5,000 เรียบร้อยแล้วครับ แค่นี้เราได้ตัว LNbits แล้ว เรา create username แล้วก็ password ตัวนี้จะเป็นของ admin เนาะ เราก็ตั้งชื่อไป เสร็จแล้วก็ login เข้าไป เรียบร้อยแล้วครับ เราก็ได้กระเป๋า LNbits มาแล้ว โอเค ขั้นตอนแรกเนาะ เราก็ต้องเชื่อมต่อกับตัว backend ต่างๆ ก่อน มันจะมีให้เลือกเยอะเลยเนาะว่าเราจะเชื่อมต่อกับ backend เป็นอะไร วันนี้ผมจะมาเชื่อมกับตัว Albyhub ก็คือใช้ฟังก์ชันตัว Nostr Wallet Connect ถ้าใครมี Albyhub อยู่แล้วก็จะได้ง่าย ขั้นตอนต่อไปครับ เปิด Albyhub ขึ้นมาครับ เปิดขึ้นมาไปที่ Connect ตัวนี้ Connection Add Connection พิมพ์ชื่อไปครับ เราจะเซต budget อะไรก็เซตได้นะครับ เราจะเซตแบบไหนก็เอา basic เลยเนาะ Next กด Copy กลับไปที่ตัวของเรา แล้วก็วางเสร็จกด Save ก็ Restart Successful นะครับ น่าจะได้แล้ว งั้นเราลองกันดีกว่า Create Invoice อันนี้ได้แล้วครับ เราใช้งานได้แล้ว เดี๋ยวลองโอนเงินเข้าไปก่อน เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ่ะ เรียบร้อยแล้วโอนเข้าไปแล้ว refresh ทีหนึ่งเข้าแล้ว เรียบร้อย แค่นี้เองใช้งานได้แล้วตัว LNbits เชื่อมต่อผ่าน Albyhub ส่วนใครที่จะเลือก Funding Source เป็นอื่นๆ เนาะมี Lightning Node ของตัวเองอยู่แล้ว หรือว่าจะไม่มี Lightning Node ของตัวเอง อยากเป็นแค่ Service อย่างเดียวก็อีกตัวเรื่องหนึ่งที่คิดว่าก็น่าสนใจเหมือนกันเนาะแต่ก็เราก็ต้องไว้ใจทาง Blink ก็คือ wallet ที่ชื่อว่า Blink มันจะมีตัว API ให้ใช้งานเนาะวิธี Setup เขาก็จะมีบอกอยู่ว่าทำยังไง อันนี้เราได้ wallet ใช้งานแล้ว ถัดไปก็คือตั้งแต่เวอร์ชัน1 ของ LNbits มานะครับ มันทำอะไรได้เยอะเลย แล้วปรับแต่งหน้า UI ที่ดูค่อนข้างสวยขึ้นกว่าเดิม เยอะพอสมควรเลย ก่อนหน้านั้นมันปรับแต่ง background อะไรแทบไม่ได้เลย อันนี้มันสามารถปรับแต่งได้แล้ว แล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบก็คือตัว Nostr Login งั้นเรามาเซต Nostr Login กัน ไปที่ Setting ครับ ไปที่ Security ครับ ก็จะเห็นตรงนี้นะครับ Authentication นะครับ ข้างหลัง แล้วก็จะมีคำว่า Nostr Authent User ID Only เอาออกครับ ก็จะมี Login ในรูปแบบอื่นอีกนะครับ อันนี้ใช้หลักๆก็เป็น Username กับ Nostr Login ก็ได้ครับ ก็จะได้ง่าย คือกรณีที่ใช้ Nostr Login อ่ะ มันดีอย่างหนึ่ง ถ้าเราลืม User กับ Password ถ้าเรา Login ด้วย Nostr ด้วยเป็นอีกโซลูชันหนึ่งที่ถ้าเรายังเก็บ private key ของ Nostr ของเราไว้อยู่ เราก็สามารถเข้าถึง wallet นั้นได้ตลอดก็กด Save อ่ะ เรียบร้อยแล้ว งั้นเราลองเปิดที่เบราว์เซอร์อื่นดูเนาะ จะสังเกตว่าตรงนี้จะขึ้นโลโก้ Nostr มาให้เราละ ก็ลองกด Login ดู ได้แล้วครับ มันยังไม่จบแค่นี้ครับ ที่ผมบอกว่ามันสามารถปรับแต่งพื้นหลังได้เนาะ มันอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงนี้ครับ มันจะอยู่ข้างล่างตรงนี้ จะเห็นคำว่าเนี่ย Site Customization นะครับ ก็เข้าไปเปลี่ยนชื่อไปที่เราต้องการเนาะ อันนี้ description เราจะใส่ก็ได้ครับ หรือว่าหน้าแรกอะปกติเข้าไปอะมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมก็จะมีขึ้น LNbits แบบนี้ ถ้าเราดูเต็มๆ มันจะขึ้นแบบนี้ เราไม่อยากโชว์ ก็ปิดไป ลองเซฟกลับมา refresh อีกรอบนึง หายไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็นแบบ clean clean แล้ว เรามาปรับแต่งกันต่อดีกว่านะครับ default name ของ wallet อยู่ที่ว่าเราอยากให้ตั้งเป็นอะไรเนาะ ก็เราตั้งเป็นที่เราอยากตั้งเลยนะครับ คนที่เข้ามาใช้ของเราอ่ะ เขาก็สามารถเปลี่ยนชื่อได้อยู่ดี สมมุติว่าเราอยากจะตั้ง default wallet เป็นชื่อเราเอง ชื่อบริการเราเองก็ได้ รูป อันนี้คือรูปไอคอนนะครับ อันนี้ครับเขาจะมีให้เอา image เข้าเนาะ แต่ต้องบอกก่อนว่าไฟล์ใหญ่อะไม่สามารถเอาเข้าได้นะ เอาไฟล์เข้าไป แล้วก็กด copy มาที่เดิม เอาไฟล์วาง โอเค เรียบร้อย ตัวรูปโลโก้มันจะเป็นไอคอนของ QR code ด้วยเนาะตะกี้เท่าที่เห็น QR code แล้วมันจะขึ้นเป็นของตัว LNbits เองเนาะ ตัวนี้เราเปลี่ยนทั้งหมดเลย เราจะวางเหมือนกันหมดเลย อันนี้อยากให้ทุกคนไปลองเล่นเองเนาะว่าจะเป็นแบบไหน ตัวนี้เป็นทีม อ่ะ เดี๋ยวลองเซฟก่อนว่ามันจะเป็นรูปแบบไหน เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมจะเป็นชื่อโลโก้เราแหละ แล้วก็เรามาลอง refresh อันนี้ดู หน้าแรกมันจะเป็นแบบไหน เรียบร้อยแล้ว นี่ก็จะเป็นแบบนี้ละ ยังมีอะไรให้เล่นอีก เราสามารถใส่รูป background ได้นะ อันนี้จะอยู่ข้างล่างเลย เราสามารถเลือกธีมให้เหมาะกับ background ได้ข้างล่าง เราอยากเลือกเป็นแบบไหนเนาะ ธีมมันจะอยู่ตรงนี้ งั้นเอาสีส้มไหม bitcoin bitcoin เราเอารูปเข้า รูปเข้า วาง URL รูป save refresh ทีหนึ่ง นี่อ้าวมันไม่เปลี่ยน งั้นเดี๋ยวเอารูปเข้าใหม่ ได้แล้วตะกี้ที่มันไม่ได้เพราะไฟล์รูปอ่ะมันเป็นชื่อเว้นวรรคนะครับ ตอนนี้ได้แล้ว เราลองมา refresh ทีหนึ่งก่อน มันจะเป็นประมาณนี้ เลือกรูป background ที่ตัวเองสนใจ หรือว่าจะเป็นรูปของบริการของตัวเองก็ได้นะ ถ้าใครอยากทำบริการอะไรต่างๆแบบอยากให้เพื่อนใช้งานเนาะ สามารถเลือกแบบนั้นได้ อันนี้คือตั้งค่าเบื้องต้น ขั้นตอนสำคัญคือเราจะใช้งานข้างนอกได้อย่างไรถูกปะปกติแล้วอ่ะถ้าเราใช้งานตัว wallet อ่ะเราก็ต้องออกไปข้างนอกเพื่อที่จะใช้งานด้วย เราไม่ได้อยู่ในบ้านอย่างเดียวที่จะใช้งานเนาะเราต้องทำยังไง ใช้ Cloudflare Tunnel ครับ เข้ามาที่ Cloudflare ครับ สมัครให้เรียบร้อย จด Domain ให้เรียบร้อยนะครับ ปีนึงแค่ไม่กี่ร้อยเอง ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบเล่นทดลองอะไรต่างๆเนาะหรือว่า Home Assistant อะไรพวกนี้ก็มี Domain ไว้สักตัวหนึ่งก็ทำให้คุณ manage ทุกอย่างได้ง่ายขึ้นเนาะ โดยที่เราไม่ต้องขอ Public IP จากผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตที่เราใช้งานอยู่เนาะ ก็ใช้ตัว Cloudflare Tunnel ที่จะเข้าจากภายนอกได้ สมมุติว่าคุณจด Domain เรียบร้อยแล้วเนาะ เข้าไปที่ Zero Trust ตัวนี้ครับ จากนั้นไปที่ Network ครับ ก็จะเห็นคำว่า Tunnel ตัวนี้เนาะ กดเข้าไป ก็กด Create Tunnel ครับ Select Cloudflare ครับ แล้วก็ตั้งชื่อ Save ต่อไปอันนี้คือวิธีติดตั้ง Cloudflare Tunnel นะครับ มีได้หลายวิธีเนาะไหนๆเราใช้ Docker แล้วเราก็ติดตั้งด้วยวิธี Docker กด Copy Docker Run เข้ามาเลยนะครับกลับไปที่ command เรานะครับ เราก็วางเลย สั่ง run เลยครับ โอเค เรียบร้อย ตะกี้นะ เราไม่ได้ใส่ตัว dash d ไปนะครับ ให้มันรัน background เนาะ มันก็จะรันอยู่ข้างหน้า เรามาเช็คคอนเทนเนอร์กันดีกว่า มันรันอยู่ไหม ก็จะเห็นว่าตัว 2 ตัวแล้วเนาะ นี่ตัวนี้ Cloudflare Tunnel แล้วก็ตัว LNbits เรา มันขึ้นว่ารันเรียบร้อยแล้ว ก็ไป next อันนี้เราใส่ subdomain ที่เราอยากจะตั้งเนาะ สมมุติอันนี้เป็น LNbits ก็เป็น LNbits 2 ตัวนี้ก็เอาเป็น Domain เรานะครับ path เราจะใส่ไม่ใส่ก็ได้ ตัว service เราใช้เป็น HTTP นะครับ ตัวนี้ใช้ host Docker internal นะครับ ก็จะนี้มันจะดึงจากคอนเทนเนอร์ภายใน Docker ได้เลย save อันนี้สำเร็จแล้ว ลองเปิดดูครับ edit public hostname เราลองเปิดกัน ได้เรียบร้อยแล้วครับ แต่อันเนี้ยเราใช้งานข้างนอกได้แล้ว เราต้องมาแก้อีกจุดจุดหนึ่งครับ เพราะเราไม่สามารถใช้ Nostr Login ได้ มันจะขึ้น fail แบบนี้เรากลับไปล็อกอินด้วย Super User เราก่อนเนาะ เราล็อกอินกลับมาเรียบร้อยแล้วเนาะ ไปที่ Setting ครับ เหมือนเดิมไปที่ Security ตัวนี้เราก็เอา URL เรามาใส่เลย ตัวข้างบน ปึ๊บ เอาคลิกปึ๊บ เสร็จ เราก็ host เอาออก save โอเค อีกอันหนึ่งไปที่ User ทำให้เราได้ล็อกอินง่ายๆเนาะ แก้ไข เอา Pub Key เรามาใส่ เปิด Client Nostr สักอันหนึ่ง Not Total Profile เรา Pub Key ตัวนี้มาใส่ อ่ะ Pub Key ใส่ปุ๊บ อัปเดตเรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็น Pub Key ของ Nostr แหละ งั้นเราลอง Log out แล้วก็ Log in ใหม่ เราเซฟหมดแล้วเนาะ เราเช็คอีกรอบหนึ่งว่าเราได้ทำการเซฟยัง โอเค เรียบร้อยปุ๊บ Log out Log in ใหม่อีกรอบหนึ่ง ได้แล้ว แล้วเราลองเข้าอีกเบราว์เซอร์หนึ่งเนาะ อันนี้ก็ไปเปิดอีกเบราว์เซอร์หนึ่ง อันนี้โยนทิ้งไปปุ๊บ อ่ะ login นะเรียบร้อยแล้วก็ใช้ได้ ตะกี้นี้ที่ผมบอกไปว่าเราเปลี่ยนตัวโลโก้ที่ QR ด้วย มันเปลี่ยนไหม เราลองมาเช็คกันดูครับ 20 generate นี่จะเป็นโลโก้แบบนี้เนาะ ถ้าใครที่มีโลโก้สวยกว่านี้ก็จะสวยกว่านี้แหละ ส่วนที่น่าสนใจจริงๆ มันอยู่ตรงตัว extension นะครับ ตัวนี้ก็เราสามารถมี extension ได้เยอะมากเลย ตัวนี้ ตัวเวอร์ชัน1.1 มีตัว NWC มาแล้วนะครับ วิธีติดตั้งก็ตัวนี้ ดาวน์โหลด install เรียบร้อยแล้วมาแล้ว แล้วก็ install ตัวอื่นลงมาได้เลย ก็ไปที่ all ตัวนี้ก็ install ลงปุ๊บ เราก็ไล่ install ลงเนาะว่าเราอยากลงตัวไหนไว้ใช้งาน สามารถจัดการ manage ตัว extension ได้ว่าอยากให้ตัวคนที่มาใช้งานร่วมกับเราใช้อะไรได้บ้าง อันนี้ก็จะเป็น dashboard เนาะ อธิบายต่างๆ ก็จะมีตัว API ให้ใช้ว่ามีอะไรบ้าง หลักๆน่าจะประมาณนี้เนาะ ก็ใครอยากใช้งานตัวไหนลองติดตั้งและลองใช้งานดูเนาะ เพราะแต่ละอย่างมันทำอะไรได้เยอะมากเลย ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบ Lightning และมีโปรเจกต์ที่อยากพัฒนาต่อยอดจากมันไปอีกตัว LNbits น่าสนใจครับ อาจจะเหมาะกับคุณ โอเคครับ เป็นไงบ้างครับตัว LNbits กับ Cloudflare Tunnel เนาะ คิดว่าไม่ยากจนเกินไป อันนี้ผมสาธิตแบบวิธีเบสิกเนาะ ติดตั้งบน Docker แล้วก็ manage ตัวซอฟต์แวร์ที่จะอัปเดตในอนาคตได้ง่ายขึ้น โดย Docker Compose เวลามีการอัปเดตเข้ามาใหม่ก็เราแค่ pull image ใหม่เข้ามา แล้วก็สั่ง Docker Compose run อีกรอบหนึ่งก็จะเป็นซอฟต์แวร์ตัวใหม่แล้ว อาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกคน แต่ใครที่ชอบตัว Lightning หรือว่ามีโปรเจกต์ที่พัฒนาเกี่ยวกับ Lightning LNbits อาจจะตอบโจทย์คุณครับ โอเค วันนี้คิดว่าน่าจะลากันเพียงเท่านี้เนาะ ครั้งหน้าอาร์มจะพาไปใช้งานอะไรหรือติดตั้งอะไรอีกก็รอติดตามกันนะครับ แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย